สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ วันนี้แหววจะมาอัดเสียงสวัสดีลงคลิปเอาจ้ะ เพราะว่าแหววน่ะ ไปหลงกดลบคลิปที่บิลลี่แล้วก็ลูกๆสวัสดีจ้ะ แล้วแหววกู้คืนมาไม่ได้เนาะ วันนี้บิลลี่พาแหววแล้วก็ลูกๆมาดูคอนเสิร์ตที่ Hard Rock Casino กันจ้ะ เป็นคอนเสิร์ตที่ดังมากๆในยุค 50 เมื่อประมาณ 70 ปีที่แล้วจ้ะ คนที่เป็นนักร้องเขาเสียชีวิตไปหมดแล้วจ้ะ แต่เป็นคนที่เขา cover เพลงเนาะ เขาทัวร์คอนเสิร์ตมาทำการแสดง แหววจ่ายค่าบัตร 8,000 กว่าบาทจ้ะ สำหรับสี่คนเนาะ บิลลี่แล้วก็น้องเจนาต้าน่ะเป็นแฟนตัวยงเลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงมาเดินเที่ยวรับชมบรรยากาศที่คาสิโนกับแหววกันจ้ะ แถบนี้ทั้งแถบเป็นคาสิโนทั้งนั้นเลยจ้ะ เราอยู่ในโรงแรม Hard Rock จ้ะ น้องเจนาต้ากับน้องชบาจะมาซื้อขนมจ้ะ ของหวาน เนี่ยนางชอบกินเนี่ยจ้ะ เค้กป๊อป
Wait, what should I get? Wait. No, but like, should I get like a mousse or a fruit tart or?
เดี๋ยวน้องเจนาต้าได้ของหวานอะไรจ้ะ
Oreo mousse.
น้องชบาชอบกินซูชิจ้ะ เขายังจัดระยะห่างกันอยู่จ้ะ ให้นั่งห่างๆกัน น้องชบาลูก น้องชบาชอบกินซูชิจ้ะ ของน้องเจนาต้าก็ได้ซูชิเหมือนกัน แล้วให้ดูซูชิของน้องชบา นางเอาสองกล่องเลยจ้ะ น้องเจนาต้ากินของหวานจ้ะ เด็กๆเข้ามาเล่นเกมกันจ้ะ
Keep playing and playing and playing. Forgot how much I like that.
ตรงนี้เป็นถนนคนเดินจ้ะ เด็กๆนั่งอยู่ตรงโน้นกัน วันนี้ลมอย่างแรงเลย เดี๋ยวจะพาเดินดูตรงทะเลตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ ตรงนี้เราจะเดินออกมาตรงทะเลกันจ้ะ เป็นทางเดิน นี่จ้ะ ตรงนี้จะเป็นสวนที่เขานั่งเล่นชายทะเลกันนะ ตึกที่มองเห็นต่างๆ นี่เป็นคาสิโนทั้งนั้นเลยจ้ะ เราจะพาเดินมาดูแค่ตรงนี้เนาะ เราจะไม่เดินลงไปตรงทะเลจ้ะ ตรงนี้จะเป็นสวนกั้นเนาะ ระหว่างตรงถนนคนเดินมาตรงทะเลจ้ะ เราคิดว่าเขาจัดสัดส่วนตรงเนี้ยดีมากๆเลยจ้ะ แบ่งแยกออก ตรงนี้ก็จะเป็นตรงทะเล ส่วนนี้ก็จะเป็นระหว่างถนนคนเดิน กั้นตรงชายหาดจ้ะ จะมีร้านอาหารต่างๆ คาสิโนต่างๆ เนาะ โรงแรมให้คนเขาแบบว่าเดินเที่ยวได้พักผ่อนอะไรเงี้ย
I think we're on the other side of it.
ตอนนี้แหววกับลูกๆได้เก้าอี้นั่งกันแล้วจ้ะกำลังนั่งรอดูคอนเสิร์ตกัน คอนเสิร์ตนี่เป็นคอนเสิร์ตรุ่นเก่าเลยจ้ะ ดังเมื่อสมัย 70 กว่าปีที่แล้ว เป็นคอนเสิร์ตที่น้องแบบ เป็นเพลงที่น้องอ่ะเจนต้ากับพ่อเขาน่ะชอบมากๆเลยจ้ะฟังทุกวันกับบ้าน เปิดฟังทุกวัน แหววกับน้องอ่ะชบาไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จ้ะ แต่ว่าเราก็มาด้วยเนาะ ดังเมื่อสมัย 70 กว่าปีที่แล้วอะแต่ตอนนี้ก็ยังดังอยู่จ้ะ นักร้องที่เขาร้องน่ะ ได้เสียชีวิตไปนานแล้วเนาะ เป็นแบบว่าเพลงอมตะเลยอะไรประมาณนี้นะ บิลลี่เอาน้ำมาให้จ้ะ แฟนคลับตัวยงเลยจ้ะ น้ำเปล่า เรานั่งอยู่ติดไอ้เวทีเลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูจ้ะว่ามีวัยรุ่นมาดูหรือเปล่า มีวัยรุ่นอยู่สองคนจ้ะ น้องชบาลูก มีวัยรุ่นอยู่สองคนจ้ะ แล้วก็แหวว บิลลี่ เดี๋ยวให้ดูจ้ะ คนเริ่มมาเยอะแล้วจ้ะ คนเริ่มเยอะแล้วจ้ะ เด็กๆเขานั่งเล่นโทรศัพท์รอ คอนเสิร์ตยังไม่เริ่มเลยจ้ะ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วจ้ะ จะให้ดู
I think
เต็มเลย
I had Panthers second game of the I was winning 19-0 in the fourth quarter.
เดี๋ยวใส่ผ้าปิดจมูกก่อนจ้ะ
I'm sunshine enough to spread, and it's just like that face.
นี่แบบก็เด็กๆมายืนสั่งอาหารกันจ้ะ ทอดโอริโอแล้วก็ทอดแป้งเค้กเนาะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่จ้ะหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะ อร่อยมากๆเลย
Too hot.
เขาเอาโอริโอชุบแป้งทอดจ้ะ เอาโอริโอชุบแป้งแล้วก็เอาไปทอดจ้ะ
Okay, you have to hold it.
แววต้องขอโทษด้วยเด้อจ้า ถ้าแววเข้าไปตอบคอมเมนต์ช้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้แววยุ่งจริงๆจ้ะ มัวแต่ยุ่งถักผ้าห่มอยู่ แววจะถักผืนนี้เสร็จแล้ว เหลืออยู่หน่อยนึง เหลืออยู่แค่นี้จ้ะ ผืนนี้เป็นผืนของน้องชบาเนาะ นางอยากได้สีเขียว เดี๋ยวถ้าแววถักเสร็จเรียบร้อยแล้วแววก็จะถักให้ลูกสาวคนโตแววด้วยจ้ะ เขาก็อยากได้ผืนสีเขียวเหมือนกับน้องเลย ส่วนผืนนี้แววถักเสร็จไปตั้งนานแล้วเนาะ ของน้องอ่ะ เจนาต้าจ้ะ แววจะให้ดูจ้ะ ผ้าห่มน่ะ อะอย่างนุ่มเลย เป็นผ้าที่นุ่มแล้วก็อุ่นมากๆเลยจ้ะเนี่ย เวลาแววจับลงไปเนี่ย นุ่มอุ่นเนี่ย เวลาห่มนอนดูทีวีอ่ะ อย่างสบายเลยเนี่ย แววจะถักให้บิลลี่ด้วยจ้ะ ผืนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะหาเวลาถักเนาะ เดี๋ยวตอนนี้จะถักของน้องอ่ะชบาให้เสร็จก่อนจ้ะ แล้วก็จะถักผ้าห่มลายดอกทานตะวันเสร็จ แล้วก็จะถักให้ลูกสาวคนโตด้วยจ้ะ ชายแอนด้วย ผืนหนึ่ง เราคิดว่าจะถักให้บิลลี่ด้วยจ้ะ ผืนหนึ่ง <laughs> คอยดูว่าแบบจะมีเวลาถักหรือเปล่า <laughs> นี่จ้ะ ผืนยังใหญ่เลย เนี่ย เราจะให้ดู แล้วแบบก็ถักผ้าห่มมาลายดอกทานตะวันควบคู่ไปด้วยจ้ะ เราจะต้องถักแบบเนี้ยทั้งหมด 40 ดอกจ้ะ เพื่อที่จะเอามาต่อกันเนาะ เนี่ย เอามาต่อกันแบบเนี้ย เราจะได้เป็นผ้าห่มผืนหนึ่งจ้ะ เอาอย่างสวยเลย แบบจะให้ดูเนี่ย อันนี้จะถักยากหน่อยจ้ะ เพราะว่าจะเป็นลายเนาะ เนี่ย จะแบบซับซ้อนหน่อย <laughs> แววทำใหม่เนี่ย ทั้งหมด 40 ดอกจ้ะ เป็นลายเม็ดตรงกลางเนาะ เม็ดทานตะวันตรงกลางเนี่ย แววถักไว้ครบเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทั้ง 40 อัน เนี่ยวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงคอยมาติดตามรับชมเนาะว่าแววจะทำผ้าห่มดอกลายทานตะวันสำเร็จหรือเปล่า นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่เป็นดอกที่ 3 เนาะ กว่าจะถักได้แต่ละดอกจะใช้เวลานานเลย ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แววแล้วก็ครอบครัวแววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย